สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านโกเฮงเฮง Channel นะคะ วันนี้เรามีมะนาวเยอะนะคะ ชวนเพื่อนๆเอามะนาวที่บ้าน มาทำมะนาวเชื่อมน้ำผึ้งกันจ้า เราเอามะนาวไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะเพื่อนๆค่ะเราจะทำประมาณ 4-5 ลูกก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ส่วนท้ายและส่วน หัวเราจะไม่เอานะคะ เราจะหั่นเอาตรงส่วนกลางนะคะ มะนาวที่เรานำมาใช้นี้จะเป็นมะนาวปานกลางนะคะ แก่จัดปานกลางนะคะ เราจะไม่เอามะนาวที่อ่อนจัดหรือว่าแก่จัดมากๆนะคะ เพื่อความอร่อยและความชุ่มชื้นแก่คอนะคะ เขาจะให้วิตามินซีมากๆเลยจ้า
ขั้นตอนการทำมะนาวเชื่อมง่ายๆเองจ้าเราสามารถทำไปพร้อมกันได้เลยจ้า นั่นก็คือเราเอามะนาว ที่เป็นลูกสดๆนะคะ มาหั่นเป็นแว่นๆนะคะ เอาที่เราชอบและพอใจจ้า การหั่นมะนาวก็ตรงช่วงหัวและช่วงท้ายนะคะ เราจะไม่เอานะคะ เราจะเอาตรงกลางผลมะนาวนะคะ หั่นตามใจชอบเลยค่ะ หลังจากเราหั่นมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมะนาวที่มีเมล็ดนะคะข้างในแล้วก็โดยใช้ไม้จิ้มฟันในการแทะเมล็ดมะนาวออกนะคะเพื่อนๆ และจากนั้นเราก็จะไปล้างให้สะอาดนะคะ เราก็จะนำไปใส่ขวดโหลเลยค่ะ เพื่อที่จะถนอมวิตามินจากมะนาวนะคะ เพราะมะนาวมีวิตามินซีสูงค่ะทำให้เราดื่มมะนาวเข้าไปแล้ว เราจะได้รับวิตามินซีเยอะๆ แล้วก็สดๆเลยจ้า ในร่างกายของคนเรานะคะ ต้องการวิตามินซีประมาณ 1,000 มิลลิกรัมนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะกินถึง 1,000 มิลลิกรัมได้นะคะ เราก็สามารถที่จะกินประมาณ 5,000 มิลลิกรัมได้ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรารับวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมนะคะ ส่วนมากวิตามินซีก็จะมีขายตามร้านขายยา หรือร้านเภสัชนะคะ ร้านที่มีโดยตรงนะคะ
หลังจากเราแทะเมล็ดมะนาวออกจากมะนาวแล้วนะคะ เราก็เอามะนาวที่เราหั่นเป็นแว่นๆนี้ละค่ะ ไปล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาเชื่อมน้ำผึ้งจ้า จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราเตรียมน้ำร้อนอุณหภูมิ100องศานะคะ นำขวดโหลที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปลวกน้ำร้อนที่เรา เตรียมไว้แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคค่ะ จากนั้นเรานำขวดโหลที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาใส่มะนาวลงไปจ้า การใส่มะนาวเราก็ใส่ธรรมดาปกตินะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะคีบมะนาวใส่ขวดโหล ลงทีละชิ้นทีละชิ้นจ้า การเชื่อมมะนาวนะคะเพื่อนๆเราจะเทน้ำผึ้งลงบนมะนาวในขวดโหลนะคะ โดยที่เราไม่เทเต็มเกินไปค่ะเหลือไว้พอประมาณสัก4เซนนะคะ5เซนนะคะ สูตรนี้หลังจากการเชื่อม1วันกับน้ำผึ้งแล้วนะคะเพื่อนๆเราสามารถที่จะนำมะนาวและน้ำผึ้งมาใส่กับน้ำดื่มได้ทุกเช้านะคะเพื่อนๆก่อนไปทำงานหรือว่าวันที่สบายๆได้นะคะกินต่อเนื่องได้เลยค่ะ และเมื่อทำเสร็จเราสามารถใส่ขวดโหลเก็บไว้ในตู้เย็นในอุณหภูมิธรรมดาได้จ้ามะนาวเชื่อมน้ำผึ้งนะคะเราสามารถที่จะนำมาผสมดื่มกับน้ำอุ่นๆน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะถ้าดื่มในน้ำเย็นเราก็สามารถที่จะใช้น้ำแข็งได้ยิ่งอร่อยมากจ้าสรรพคุณของมะนาวก็ช่วยในการแก้ไอแล้วก็ขับเสมหะนะคะเพื่อนๆค่ะและที่สำคัญนะคะป้องกันท้องผูกได้ด้วยและลดไขมันในเส้นเลือดได้ดีมากๆจ้า คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆเป็นเคล็ดลับแห่งความงามนะคะและก็มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะช่วยดีท็อกซ์ร่างกายบรรเทาอาการเป็นหวัดและเจ็บคอได้ด้วยนะคะ มะนาวน้ำผึ้ง ช่วยลดการเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วยนะคะและรักษาแผลในกระเพาะอาหารช่วยให้หลับสบาย น้ำผึ้งยังมีสารโปรไบโอติกผสมอยู่ด้วยนะคะและช่วยชะลอวัยได้ดีมากๆค่ะ มีสารชะลอวัยได้ด้วยค่ะ และเพื่อนๆดื่มทุกเช้านะคะ จะช่วยให้ระบบขับถ่ายได้ดีมากๆเลยนะคะ ตื่นขึ้นมาเราสดชื่นแจ่มใสด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆไปทำด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโกเฮงเฮง Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ด้วยจ้า